สวัสดีค่ะ มีใครรู้จักมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนทะเลแก้วกันบ้างเอ่ย วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกๆท่านมาทำความรู้จักมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนทะเลแก้ว โดยเฉพาะน้องๆ นักศึกษาใหม่ที่จะเข้ามา หรือประชาชนที่จะแวะเข้ามาเยี่ยมเยียน มหาวิทยาลัยราชภัฏของเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โดยบรรยากาศในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเราก็จะร่มรื่นกว้างขวางเย็นสบายแบบนี้เลยค่ะ และเชื่อว่าถ้าหากใครได้แวะเวียนเข้ามาในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จะต้องติดอกติดใจและประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเราจะกว้างขวางแค่ไหน เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟฟ้าแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลย และตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งรถไฟฟ้าชมความสวยงามของมหาวิทยาลัยของเรากันนะคะ น้องๆ หรือคุณผู้ชมท่านใดที่จะเข้ามาในทะเลแก้ว ก็สามารถเข้าผ่านประตูได้ทั้งหมด สาม ประตูนะคะ โดยประตูที่ หนึ่ง คือด้านถนนบายพาส ประตูที่ สอง ด้านสวทพิษณุโลก และประตูที่ สาม ด้านหอพักนักศึกษาทะเลแก้วนิเวศค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆ และน้องๆ ทุกคนเข้าผ่านประตูที่ หนึ่ง ซึ่งจะผ่านซุ้มที่โดดเด่นสวยงามอลังการของมหาวิทยาลัยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยนะคะ จุดแรกที่เราจะพามาทำความรู้จักนะคะ นั่นก็คืออาคารที่ประวิทย์ค่ะ ตึกนี้จำง่ายๆเลยนะคะ ก็คือศูนย์บัญชาการเบื้องต้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นสำนักงานอธิการบดี และมีกองงานต่างๆ มากมาย เช่น กองกลาง ซึ่งดูแลในหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ แต่ที่น้องๆจะมาติดต่อโดยตรง ก็คงจะหนีไม่พ้นงานอาคารสถานที่และงานประชาสัมพันธ์ค่ะ ที่จะคอยอำนวยความสะดวก และให้บริการข้อมูลข่าวสารกับน้องๆ นอกจากนี้ก็ยังมีกองคลังด้วยนะคะ ไม่ว่าจะจ่ายค่าเทอมหรือว่าค่าอะไรต่างๆ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ รวมไปถึงกองนโยบายและแผน กองบริหารงานบุคคล และที่สำคัญนะคะ ยังเป็นที่ทำงานของผู้บริหารระดับสูง อธิการบดี รองอธิการบดี และผู้ช่วยอธิการบดีด้วยค่ะสำหรับนักศึกษาที่จะซื้อเข็มกระดุม หรือเครื่องหมายต่างๆ ก็สามารถมาติดต่อได้ที่ตึกนี้เช่นเดียวกันนะคะ ที่ พี เอส อาร์ ยู Shop ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูจะมาติดต่อขอซื้อเครื่องหมายนักศึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดที่สองค่ะ หรือที่เรียกว่าอาคารพิบูลวิทย์หรือว่าตึกเรียนรวมนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าตึกนี้นะคะก็จะมีความโอ่อ่าสวยงามอลังการทันสมัยเหมาะสำหรับการเรียนรู้สำหรับน้องๆทุกๆคนเลยค่ะ พื้นที่ด้านในของอาคารพิบูลวิทย์ก็มีความกว้างขวางมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะเราก็ยังมีศูนย์อาหารมากมายหลากหลายชนิดให้น้องๆได้เลือกรับประทานกันที่สำคัญนะคะ บรรยากาศก็ดีๆค่ะ เพราะนี่คือศูนย์รวมการเรียนการสอน เป็นที่ตั้งของกองบริการการศึกษา เรียกได้ว่าใน สี่ หรือ ห้า ปีที่น้องๆมาเรียนที่นี่ค่ะ น้องๆจะต้องมาติดต่อที่นี่นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโอนย้ายสาขา ลงทะเบียน ตรวจสอบผลการเรียน ตรวจสอบคุณวุฒิ หรือหนังสือรับรองต่างๆ และอีกหลาย ๆ เรื่องค่ะ และจุดนี้นะคะก็คือจุดถ่ายรูปนั่นเองค่ะ ตอนนี้จะเห็นเลยนะคะว่าต้นทานตะวันของเรายังเล็กๆอยู่เลย แต่อดใจรออีกนิดนึงนะคะ เดือนสิงหาค่ะ เตรียมตัวมาถ่ายรูปได้เลย เพราะว่าต้นทานตะวันทุกต้นจะโตและสวยงามอย่างแน่นอนค่ะ
Okay.
บอกได้เลยนะคะว่าหอสมุดที่นี่ทุกคนจะต้องว้าวอย่างแน่นอนค่ะ มาถึงจุดที่ สาม กันแล้วนะคะ นั่นก็คือ พี เอส อาร์ ยู e-Library หรือสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งเป็นหอสมุดที่มีความกว้างใหญ่ที่สุด และพร้อมต่อการเรียนรู้มากที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นหน่วยงานที่ให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทันสมัย พร้อมรับและสอดคล้องกับหลักสูตรในปัจจุบันค่ะ มาต่อกันที่จุดที่ สี่ นะคะ นั่นก็คือศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือที่เราเรียกกันว่าอาคาร ไอ ที ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นแหล่งที่ให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยสำหรับน้องๆ คนไหนที่ว่างเว้นจากการเรียนการสอน ก็สามารถมานั่งชิล นั่งคิด นั่งเขียน และ create ไอเดียต่างๆ ได้ที่นี่เลยนะคะ คิวเมื่อไรก็แวะมา เซเว่น อีเลฟเว่น ก่อนเข้าใช้บริการ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกครั้ง อย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มากันถึงจุดที่ ห้า กันแล้วค่ะ นั่นก็คือกองพัฒนานักศึกษา หรือที่เรารู้จักกันว่าเป็นศูนย์รวมด้านกิจการนักศึกษาที่มีคุณภาพของมหาวิทยาลัย และใกล้ๆกันนี่เองค่ะ แล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำและฟิตเนส ซึ่งปกติแล้วเราจะเปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สองทุ่มของทุกวัน แต่ในช่วงนี้ค่ะ เราต้องหยุดให้บริการชั่วคราวก่อนนะคะ เนื่องจากว่ามีสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ถ้าหากใครสนใจอยากจะมาออกกำลังกาย หรือผ่อนคลายด้วยการว่ายน้ำก็อดใจรอไว้ก่อนนะคะ ถ้าหากสถานการณ์คลี่คลายเมื่อไหร่ ไว้เจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดที่ หก ค่ะ นั่นก็คือหอประชุมศรีวชิรโชติซึ่งถือว่าเป็นอาคารอเนกประสงค์และหอประชุมที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังเป็นโรงพยาบาลสนามที่เป็นสถานที่สำหรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ ก็ยังเป็นสถานที่ฝึกซ้อมพระราชทานปริญญาบัตรหลังพวกเราสำเร็จการศึกษาด้วยนะคะ และตรงจุดนี้นะคะก็คือจุดแลนด์มาร์คของมหาวิทยาลัยที่จะเป็นจุดที่ทำให้เราได้เห็นการเชื่อมต่อของอาคารสถานที่ต่างๆภายในมหาวิทยาลัยค่ะไม่ว่าจะเป็นหอประชุมศรีวชิรโชติกองพัฒนานักศึกษาศูนย์ไอทีหอสมุด e-library และอาคารที่ประวิตรนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางกันมาถึงจุดสุดท้ายแล้วค่ะจุดที่เจ็ดนั่นก็คือหอพักนักศึกษาหรือที่เราเรียกกันว่าหอพักทะเลแก้วนิเวศค่ะซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเราโดยเฉพาะนักศึกษาหญิงชั้นปีที่หนึ่งค่ะเข้ามาพักที่หอพักนักศึกษาหญิงเป็นระยะเวลาหนึ่งปีการศึกษาเพื่อปรับสภาพจากการเป็นนักเรียนสู่การเป็นนักศึกษาเพื่อให้น้องๆสามารถอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขดังคำที่ว่าเรียนธรรมเรียนปัญญาเรียนสุขนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะหอพักนักศึกษาของเราให้เข้าเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะคะน้องๆผู้ชายห้ามเข้าเด็ดขาดค่ะ และตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็อยู่กันที่ถนนมะฮอกกานีค่ะซึ่งเป็นถนนที่มีความสวยงามแล้วก็มีความร่มรื่นมากๆเลยนะคะสำหรับคณะในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามสวนทะเลแก้ว ยกเว้นคณะครุศาสตร์ค่ะซึ่งส่วนนี้จะอยู่ที่สวนวังจันทร์ค่ะ ในสวนทะเลแก้วที่มีการเรียนการสอนที่นี่ก็จะประกอบไปด้วยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีการเกษตรและอาหารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมวิทยาลัยการจัดการและพัฒนาท้องถิ่นและวิทยาลัยการพยาบาลค่ะ ว่าแต่ช่วงนี้ Social Distancing เว้นระยะห่างกันสักนิดเพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เปิดเทอมแล้วตั้งใจเรียนนะคะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย